สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวการ์ดใหม่ของ Shadowverse กันนะครับ ในการ์ดชุดที่ชื่อว่า Academy of Age นะครับผม Runecraft นะครับว่ากันว่าจะเป็นการกลับมาของสายมานาเลียหรือว่ามิสเตเลียนนะฮะมิสเตเลียนั่นเองอ่ะมาใบแรกก่อนใบนี้ไม่ใช่มานาเลียนะครับ เป็น Academic นะฮะชื่อ Amaryllis the Princess นะครับ นี่เจ้าหญิงเหรอ ว้าว น่ารักแต่เหมือนเจ้าหญิงดิ cost หนึ่ง stack ศูนย์สามมี Ambush นะครับ บอกว่าเมื่อลงมาเอา Curse of Suffering ขึ้นมือนะครับผม เป็นน่าจะเป็นเวทนะอ่าแล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้โดน damage และไม่ถูกทำลาย จะทำเอฟเฟกต์หนึ่งอย่างนะครับ เอฟเฟกต์เดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์ซ้ำอ่ะจะใช้สองครั้งไม่ได้ เอฟเฟกต์แรกนะครับ จั่วการ์ด เอ้ย โทษที เอฟเฟกต์แรก heal หนึ่งให้ leader เรา เอฟเฟกต์ที่สองจั่วการ์ดหนึ่งใบ เอฟเฟกต์ที่สาม spell boost การ์ดในมือ Curse of Suffering นะครับเอ้ยเดี๋ยวนะร่างโวน้องทำอะไรได้ปะวะร่างโวไม่มีเลย โอเค เดี๋ยวนะ เอ่อว่า you leader your spell and leader deal บวกหนึ่ง damage อ๋อ โอเคเอ่อเวทที่เราใช้เอ่อร่างโวนะครับ น้องบอกว่าเวทที่เราใช้กับเอฟเฟกต์ยิงจาก leader เรานะครับ damage เพิ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างเอฟเฟกต์อันนี้เหมือนเดิมนะ เมื่อโดนเมื่อโดน damage เราไม่ตายก็จะได้สุ่มทำงานอย่างหนึ่งนะครับผมอีโวเป็นศูนย์เจ็ดอ๋อ เพราะเอฟเฟกต์ที่ leader เราทำได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมโอเค ใบแรกไอใบเวทที่เอาขึ้นมือนะครับ Curse of Suffering เมื่อจบ turn ของอ่าให้เอฟเฟกต์ leader เรานะครับ ว่าเมื่อจบ turn ของเรา deal หนึ่ง damage ใส่ follower ทั้งหมดเลยนะครับผม เข้าใจได้นะ ก็คือลงคนนี้มาโวเล่นใบเนี้ย คนนี้จะยืนได้สาม turn พอดี เพราะว่า turn โดน turn ละสอง damage เพราะตัวมันร่างโวบอกว่าอ่า damage ที่ leader ทำได้กับเวทเราทำได้จะเพิ่มหนึ่งนะครับผม ต่อมาครับแอนนี่ Brilliant Mage นะครับผมเอาว่ะเป็น mage ที่น่าจับตามองมาละใบนี้แหละมิสเทเลียนะฮะหรือมานาเลียแล้วแต่คนเรียก cost สาม stack สามสามนะครับ บอกว่ามีวอร์ดนะครับ เมื่อลงมาเอาแอนเน่ Summoning ขึ้นมือนะครับ ถ้าเราเล่นมิสเทเลียการ์ดไปอย่างน้อยสิบใบนะครับ ให้ drain กับการ์ดใบนั้นด้วย อันนี้รู้สึกจะเป็นโล่นะแอนเน่ Summoning เดี๋ยวค่อยไปดู เมื่อโวครับ เอา Enchant การ์ดที่มีคำว่า Enchant จากใน deck ขึ้นมือนะครับ แล้วก็ให้หนึ่ง recover หนึ่ง play point ก็โอเคนะโวได้หนึ่ง play point อ่ะแอนเน่ Summoning นะครับ บอกว่านี่มีมี ward มี rush นะครับ แล้วก็จบ turn ฝั่งตรงข้ามการ์ดนี้จะหายไป มัน summon มา turn เดียว ถ้าถามผมเหรอ ถ้าถามผมผมว่า เราได้ mechanic ใหม่ <laughs> คือการเล่น Mysteria การ์ดให้ครบสิบใบในเกมนี้นะฮะ ตัวมันตัวมันไม่ใช่ตัวปิดอะตัวมันเป็นตัวแบบตัวหาของนะ แบบโวหยิบของลงมาหยิบของเงี้ย อืม ตัวยื้อตัวหาของมากกว่า ไม่ใช่ damage ปิด อาจจะน่าเสียดายไปนิดหนึ่งนะฮะ ต่อมาเกรีย Crimson Promise นะครับ บอกว่าเมื่อลงมาเอาเกลีย Ember ขึ้นมือ แต่ไอไอพวกเนี้ยไอพวก fanfare ทั้งหลายก็จะโดนซอนคราฟดักได้นะครับผมอ่ะแล้วก็เมื่อ follower นี้ในสนามนะครับ Mysteria follower นะครับ จะ evo โดยไม่ต้องจ่าย evolution point ได้เลยนะครับ แล้วก็เกลีย Ember ทำอะไรได้นะครับ deal สาม damage enemy follower จบเกลียเฉยๆ Mysterian Exchange Party นะครับ งานเลี้ยงแลกเปลี่ยนของ Mysterian นะฮะเอา Mysteria follower นะครับ จากใน deck ขึ้นมือนะครับ ถ้าเราเล่น Mysterian card อย่างน้อยสิบใบ จะให้บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็วอร์ดกับ Mysterian follower ทั้งหมดด้วยนะครับผม ก็อย่างที่บอก mechanic ใหม่คือเล่น Mysteria card ได้ครบสิบใบ แต่ว่าไม่รู้ดีผมรู้สึกว่ามันมันดูได้น้อยไปหน่อย แต่เวทก็คอร์สหนึ่งก็เข้าใจได้ที่ได้แค่เนี้ย ต้องดูว่าทำ Mysteria ไอ้ Mysteria คืออะไรทำ Mysteria สิบได้เร็วแค่ไหนนะครับผม ต่อมาครับเบลวิชใบนี้ก็ Mysteria cost สาม stack สามสามเมื่อลงมาเอา Mysterian Missile กับ Mysterian Circle ขึ้นมือ แล้วเปลี่ยนไป cost หนึ่งเก่งเก่งถ้า Mysterian เก่งไอ้นี่ก็เก่ง เพราะมันหยิบ Mysterian สองใบขึ้นมือนะครับ เก่งเก่งอันนี้เก่งอ่ะต่อมา อ๋อถามว่าเก่งเพราะอะไรเก่งเพราะเป็นคอร์สหนึ่งด้วยนะครับกรีนเลโอนาร์ดโพวิสนะครับใบนี้ไม่ใช่ Mysterian แล้วนะฮะเมื่อลงมาลง Magic Sediment นะครับ หรือลงดินนั่นแหละลงดินหนึ่งอัน แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ฝั่งตรงข้าม ถ้า stack ของเราเกินสามจะเอา Veridic Ritual ขึ้นมือ Veridic Ritual คือเวทคอร์สสองนะครับ ยิงสามใส่ใครก็ได้ Enemy Leader ก็ได้หรือ Enemy ก็ได้ใส่เราไม่ได้ เสร็จแล้วจ่าย Earth Light จนหนึ่งนะครับ ที่ผมจำได้คือเทคนี้ เดี๋ยวลองเช็คอีกที เมื่อโวนะครับ เพิ่มหนึ่ง stack ให้กับ stack ให้กับดินเรานะครับ ไอ้ stack ก็คือเลขของดินนี่แหละ แล้วก็ลบหนึ่งหนึ่งให้กับ enemy follower ทั้งหมด เมื่อเริ่ม turn อันนี้เทคเดิมเลย เมื่อเริ่ม turn stack ครบสามเริ่ม turn ฝั่งตรงข้าม stack ครบสามเอา Veridial เออ Veridic Veridic Ritual ขึ้นมือ deal สาม damage ใส่ enemy ตัวไหนก็ได้ Earth Light จั่วหนึ่งนะครับ ก็มา Trick Shot ครับ นี่ชื่อเท่มากเลย Academic โอเค ไม่ใช่มานาเรีย deal ห้า damage ใส่ Random Enemy Follower ถ้า stack ของเรานะครับ เป็นสามหรือต่ำกว่า อัญเชิญดิน แต่ถ้าเกินกว่านั้นจ่ายหนึ่ง Earth Light จั่วการ์ดสองใบ เอ่อผมติดอย่างเดียวคือมันเป็นคอร์สสามซึ่งหนักหนักไปหน่อย หนักไปนิดนึง แล้วก็สาย Earth Light อ่ะมันเสียใบปิดสำคัญไปแล้วอ่ะ ต้องดูว่า Earthlight มันจะปิดแรง มันจะเบา มันเบาลงอยู่แล้วนะไม่แรงขึ้นหรอก แต่ว่ามันเบาลงแค่ไหนมีผลมากไหมมากกว่า อืม ต่อมาครับ Little Sage นะครับ ใบนี้ Runecraft cost สอง stack สองสอง Enchant แปดนะครับ Evo Follower ตัวนี้ เสร็จแล้วอัญเชิญกลาวโทกลาวโทนัสเบเฮมอสใครวะ เฮ้ย <laughs> อัญเชิญกระทิง กระทิงนะครับ จบ turn deal เจ็ด enemy leader นะครับ ถ้าโวกระทิง จบ turn deal เก้า damage enemy leader แทน ว้าว น้อง น้องเป็นนักเวทตัวน้อย อัญเชิญกระทิง อัญเชิญกระทิงยักษ์ Enchant แปดเยอะไปหน่อยถ้าถามผม คือในการเล่นปกติผมว่าไม่น่าได้ใช้นะ อืม มันดู มันดูไร้เหตุผลไป <laughs> เออ อ่ะ ใบต่อมาครับ Wolf Whisper เอ้ย Wolf Whisperer อ่า เมื่อลงนะครับ อัญเชิญ Arcane Wolf ทำไมมันมีแต่ไปอัญเชิญของคลาสอื่นวะ เมื่อกี้ก็อัญเชิญ neutral ถ้าการ์ดใน deck เหลือ ยี่สิบ ใบหรือน้อยกว่านะครับ จะทำให้ Fanfare ทำงาน Arcane Wolf โอเค มาของบัตรคราฟนะครับ อ่า มันบอกว่ามี Rush มี Bane แล้วก็เมื่อลง heal ห้า heal ห้าให้ leader เรา แล้วก็อัญเชิญหมามาอีกสองตัว ก็เข้าใจได้ก็คือเหมือนลงไปเนี่ย เรียกหมามาตัวหนึ่งถ้า deck เราเหลือยี่สิบก็จะเป็นหมาหมาหมาฮิวห้าประมาณนั้น เฉยๆอ่ะมันไม่ได้ support spell Wolf ไม่ได้ support มานาเรียมันตัวใบเก่งเฉยๆใบเก่งแบบเก่งของมันคนเดียวอ่ะไว้เล่นในพวกไอ้ take two อะไรเงี้ยน่าจะดีนะครับ ต่อมา Arcane Instruction นะครับใบนี้เป็น Mysteria นะฮะอ่าเลือกเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค เลือกการ์ดหนึ่งใบในเนี้ยขึ้นมือแล้วก็ลด cost หนึ่งนะครับ มีอะไรบ้าง ปาเลียเอ้ยปาล่า ปาล่า Student Teacher ปาล่าจะเอา Burgeoning Genius ขึ้นมือ อ่า แล้วผมจะรู้ไหมว่า Burgeoning Genius คือใคร แล้วก็ Evo นะครับ ลดหนึ่งคอร์สให้กับมานาเรียการ์ดในมือ Miss Miranda Light Mage อันนี้เก่งจำได้ ทุกครั้งที่เล่น Mysteria การ์ดนะครับ จะลด cost ให้การ์ดวันนี้ทีละหนึ่ง เมื่อลงมาเอา Mysterien Missile หรือ Mysterien ขึ้น อ่า หรือ Mysterien Circle ขึ้นมือแบบสุ่มนะครับ Evo ได้ Mysterien Light ขึ้นมือ Mysterien Missile เวท cost สอง deal สามสุ่ม สุ่ม อ่า ยิงสาม enemy follower ยิงหนึ่ง enemy leader Mysterien Circle เวท cost สองอัญเชิญ Clay Golem แล้วได้วอร์ดนะครับ Clay Golem ได้วอร์ดนะอืมแต่ประเด็นเลย ผมอะไม่รู้ว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ Burgeoning Genius อะน่าจะเป็นเวทคอร์สสี่ที่บอกว่า การ์ดใน deck เหลือยี่สิบใบหรือต่ำกว่า จะได้หนึ่งเวทโว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะอะไรประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาครับ Mister Helion Shadow Mage นะครับ เป็น Mysteria เหมือนกัน อ่า เมื่อลงมานะครับ ถ้า If the card อ๋อ โอเค ลงมานะครับ จะให้การ์ดที่ spell boost การ์ดในมือเราที่มี effect spell boost แล้วยัง spell boost ไม่ถึงห้า spell boost ให้มันเกินห้านะครับ เอ้ย ให้มันถึงห้าพอดี แค่นั้นเอง ใบนี้ผมว่ามันเล่นได้กับหลายสาย ถ้าเล่นกับเล่นกับอะไรนะ เล่นกับ spell boost ก็อาจจะหยิบคนนี้ เล่นกับมานาเลียก็จะหยิบได้สองคนนะครับผม ประมาณนี้ โอเค หมดแล้วแหละของ Runecraft เช็คก่อนว่าหมดยัง หมดแล้ว เอ้ยยังยังมีอีกใบหนึ่งโทษที Blitz นะครับ เอ้ยอันนี้สาย chase ว่ะ summon นะครับ อัญเชิญ Magical Pawn นะครับ แล้วก็ให้เอฟเฟกเมื่อตี deal หนึ่งเอ้ย list heal หนึ่ง defense ให้กับ leader เรานะครับ จากนั้นถ้า pawn ออกไปเกินแปดใบในเกมนี้ pawn ที่ลงมาได้ storm โอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ถ้าถามผมใช้ได้ เป็นใบปิดของ chase ที่ดี เพราะว่าเป็นเวทแค่คอร์สหนึ่งเองค่อนข้างดีค่อนข้างดี โอเค หมดแล้วล่ะ อันนี้หมดจริงๆแล้ว โอเคของ Runecraft นะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะ Runecraft ผมสนใจ <laughs> ผมสนใจหมากรุกนะครับ ไม่ได้อวยหมากรุกแต่อย่างใด เออผมชอบหมากรุกก็ได้ผมยอมรับ โอเค โอเคนะ <laughs> มานาเลีย มานาเลีย ผมว่าน่าจับตามอง ต้องดูว่าถ้าปิดอะแรงแค่ไหนผมจำจำการเก่าของมานาเลียไม่ได้เลยว่าอะไรรอดใน rotation บ้าง ส่วนสาย spell boost เล่นคนนี้ ถามว่าคนนี้จำเป็นไหม ตอบยาก คือมันก็ได้จั่วได้อะไรอ่ะ เออ อืม แต่ผมว่าใบนี้ได้ใช้โอกาสใช้น้อย อาจจะไม่ต้อง craft มาใช้ แต่เดี๋ยวผม craft มาลองให้แล้วกันนะครับ น่าจะประมาณนี้สำหรับ Runecraft ดูเด่นน้อยกว่าที่ผมคิดเยอะเลย <laughs> ต้องไปดูใบอย่างที่บอกมิสเลียต้องไปดูใบปิดเก่า อันนี้มันออกมาเป็นมิสเลียของของ sup มากกว่า คือมันไปทางของ sup เยอะอะแบบไม่มีใบปิดเลย ถ้าดูนะ ถ้าดูมีแต่ใบแบบเล่นต้นเกมกลางเกม ไม่มีใบปิดท้ายเกมเลย ยกเว้นใบนี้ยังไงล่ะสำหรับสายหมากรุกเย่เชียร์หมากรุกกันเยอะๆนะครับทุกคน โอเคของ Runecraft ก็หมดเท่านี้ครับ